ก็มีโอกาส ได้มาที่บ้านสวนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาดู นี่ครับคะน้า นี่นะครับคะน้าก็เริ่มโตแล้วนะครับ อันนี้2 อาทิตย์ หลังจากที่ ไม่ได้มานะครับ โชคดีที่ แฟนมารดน้ำให้เมื่อวันจันทร์นะครับ ก็เลย ได้น้ำผักชีก็เริ่มโต แต่งงนะครับ ผักชีมันไม่เป็นกอเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นต้นสูง หรือว่าอาจจะเป็นเพราะปลูก ต้นเดี่ยวครับ เดี่ยวๆเนาะ ผักชีฝั่งนู้นเหมือนกัน จะได้กินแล้ว แต่เนื่องจากอากาศร้อนมากนะครับ ประมาณ 28 29 ถึง 30 องศา แต่โชคดีที่มัน นี่ใบแตก เสียดาย นี่เนี่ยแฟนน่าจะเหยียบ เนาะ คือปกติมันน่าจะโตมากกว่านี้ครับ แต่ว่าเพราะว่าอย่างที่บอกคือไม่ได้มา ประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะครับ เลยไม่ค่อยได้รดน้ำ ดูผักชีลาว ก็ยังไม่ค่อยโตเลย เดี๋ยวจะพาไป อันนี้เป็นต้นอะไรไม่ทราบ แต่มีดอกสวยงามมาก เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ แต่อันนี้ ข้างล่างจะเป็นน้ำนะครับ ข้างบนจะเป็นดิน ก็จะเป็นพริกนะครับ นี่มะเขือ แล้วก็จะมีต้นสควอชของเดนมาร์กนะครับ เนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สควอช ภาษาไทยเรียกว่าอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ คะน้าที่แยกต้นกล้ามานะครับ พอดีใส่สายน้ำไว้ให้ครับ ก็เริ่มโตแล้วนะครับ นั่นแหละเนื่องจากแดดแรงมาก นั่นเนี่ยครับ กวางตุ้งได้ก็เริ่มโตเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้แยกเลยคงไม่ได้แยกครับคงไว้อย่างเงี้ย มันน่าจะโตเนาะ ก็ไม่เคยปลูกนะครับกวางตุ้งปลูกครั้งแรกชีไว้ผักก็เริ่มขึ้นแล้ว อาจเป็นเพราะไม่ได้รดน้ำมันนะครับมันก็เลยโตช้าเนาะ เดี๋ยวพาไปดูผักชีลาวตรงนี้ เหมือนกัน ผักชีลาว อันนั้นจะเป็นต้น มันฝรั่งนะครับ แฟนปลูก นี่นะครับ อันนี้จะเป็น ต้นเชอรี่นะครับ เริ่มออกดอกออกผลแล้ว นี่นะครับก็เป็นผลผลิต แต่กวางตุ้งขึ้นสวยมากเลยเรียงสวยมากเลย ก็ต้องรอดูประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์นะครับน่าจะโตหวังว่า ฝนจะตกนะครับ ผักจะได้โตมากกว่านี้ โอเคนะครับเดี๋ยว อาทิตย์ไหนได้มาอีกเดี๋ยวจะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของคะน้าและก็ ผักกวางตุ้งและก็ผักชีนะครับ นี่ผมโรยไว้ประปรายอันนี้คือผมโรยเม็ดไว้นะครับ มันก็เลยโตช้าหน่อยงอกช้าหน่อย โอเคครับบ๊ายบาย